ไม่เปิดไม่ได้แล้วค่ะ ใบติดฝากล่องแล้วนะคะ นี่ค่ะ ชายชลนะคะ ใบติดฝาแล้วต้องเปิดแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องชายชลที่เราผ่าชิ้นกันไว้นะคะ ระยะเวลาในการเพาะ 1 เดือนกับอีก 7 วันค่ะ นี่ค่ะ อุ้ยใบนี้แดงเลยอะ ชัดเจนเลย 2 ต้น ส่วนอันนี้จะออกมาเป็นเขี้ยว โอ้ยต้นนี้สวยอะ ป้ายทั้งใบเลย ป้ายเต็มใบเลยอะ รากมาเต็มเลย ตรงนี้ก็งอกนะ ลองซูมดู อันนี้งอกแล้วนี่ก็งอก นี่ ระยะเวลาในการเพาะนะคะ ทั้งหมด 1 เดือนกับอีก 1 สัปดาห์ ก็คือ 1 เดือนกับอีก 7 วัน 2 ชิ้นนี้นะคะ เป็นชิ้นที่มีเขี้ยวที่ชัดเจน เขาก็เลยงอกก่อน นี่ค่ะ ส่วนชิ้นที่เหลือนะคะ เขี้ยวเขาอาจจะน้อย เขาก็เลยงอกช้า ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปลูกกันค่ะ ต้นนี้สวยมากเลย ดูลำต้นเขาสูงกว่าขอบอับมาประมาณ 1 นิ้วอะ ถ้าเราไม่แยกเขาตอนนี้เขาก็เหมือนแบบว่าลำต้นเขาจะงออะ ถ้าเราไม่แยกออกนะ โอ้รากยาวอะ จะดึงก็ดึงไม่ได้อะค่ะ กลัวรากเขาขาด ต้องค่อยๆนะคะ นี่ค่ะ ดูรากค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวจะไปปลูกกันค่ะ ดินที่เราใช้นะคะ เราจะใช้ดินก้ามปูผสมกับดินมูลไส้เดือนค่ะ ดินก้ามปูประมาณสัก 80% มูลไส้เดือนสัก 20 อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ ตามถนัดค่ะ คือสูตรในการทำดินก็ไม่ตายตัวนะคะ แล้วแต่เรามีวัสดุอะไร เราก็ใช้อันนั้นนะคะ แต่ว่าดินก้ามปูเนี่ย มันจะมีไนโตรเจนสูง ใบก้ามปูเขาจะมีไนโตรเจนสูงนะคะ จะช่วยในการเจริญเติบโตได้ดีค่ะ เหมาะกับการปลูกบอนสีแล้ว ไม้ประดับทุกชนิดนะคะ นี่ค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ เราไม่ต้องอัดดินให้แน่นนะคะ ต้นนี้สวยจริงๆค่ะ ถ้าไม่บอกว่าเป็นชายชลก็คิดว่าเป็นพันธุ์อื่นนะคะ เพราะใบแดงมากเลยอะ รากก็ออกเยอะค่ะ คงปลูกไม่นานเดี๋ยวก็โตแล้วเนี่ย สองต้นเนี้ย เราก็รดน้ำนะคะ ในส่วนที่เหลือนี้นะคะ เราจะปิดฝาทำการควบแน่นอบต่อนะคะ อย่างชิ้นนี้เขาก็มีอะไรนะ มีเขี้ยวแทงออกมาแล้วอ่ะ อีกไม่กี่วันเดี๋ยวเขาก็แตกเป็นใบ ชิ้นนี้ก็มีเขี้ยวค่ะนี่ อบต่อค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อไปนะคะว่า อีกกี่วันเขาถึงจะแทงใบออกมา ในส่วนที่เหลือนี่เราจะปิดฝานะคะ ทำการอบต่อค่ะ หลังจากที่เราปลูกแล้วนะคะ เราจะมาทำการควบแน่น โดยการเอากระถางใส่ไปในจานรองที่มีน้ำนะคะ แบบนี้ จานรองต้องมีน้ำนะคะ จากนั้นเราก็ ปิดถุง ถุงที่ใช้จะต้องเป็นพลาสติกใสนะคะ ให้แสงเข้าได้ เราต้องรัดให้โป่งนะคะ เรารัดให้แน่นเลยค่ะ นี่ค่ะ ให้เขาพองโป่งแบบนี้เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ เราจะทำการควบแน่นไว้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่นะคะว่าจะเป็น2สัปดาห์ 1 เดือน 2 เดือนหรือ 3 เดือน แต่ทุกๆ 2-3 วันเนี่ยถุงเขาจะฟีบลง แล้วก็สามารถที่จะแกะแล้วก็ผูกใหม่นะคะ เราจะต้องคอยรัดเขาไว้เพราะว่ามันเป็นถุงมันไม่ใช่ตู้อบบอนนะคะ หรือจะใช้ถุงห่อตะกร้าใบใหญ่ๆอีกทีก็ได้ค่ะ จะได้ไม่ต้องคอยมัดบ่อยๆนะคะ มันจะฟีบแบบนี้ เราก็ต้องคอยรัดเขาไว้ ทั้งหมดนี้คือบอนที่เราผ่าหัวไว้ค่ะ เราจะไว้ใต้แดดรำไรนะคะ ในจุดนี้เราไว้ใต้หลังคาโพลีคาร์บอเนตค่ะ เขาจะได้รับแสงแดดที่ไม่แรงมากได้ทั้งวันค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ